ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เรื่องน่ายินดีพ่อแม่หวนกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่คิดว่าจะได้เห็นด้วยภาพความที่พ่อกับแม่ 24 ปีไม่เคยได้คุยกัน ในวันนี้ลูกลำบากหวนกลับมาเจอกันนั่งขายของช่วยบิ๊กลูกชายแห่เชียร์โมเมนต์ชวนเขิน เรียกว่าในวันที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องลุกขึ้นมาทำงานหนัก นอกจากแม่นกที่เดินทางกลับมาอยู่กับลูกพร้อมทั้งช่วยลูกชายขายของด้วยอีกแรง ล่าสุดในไลฟ์สดของแม่นก มาหาผัวเก่า 20 ปีที่แล้วพ่อกับแม่ของหนุ่มบิ๊กกลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งค่ะ พร้อมทั้งยังช่วยกันขายของช่วยลูกชาย โดยมีช็อตชวนเขิน โซเชียลแห่แชร์ป้อนแหนมเนืองกัน ช่วยกันขายของโดยแฟนๆแห่แชร์ไลฟ์กว่าพันครั้ง ในขณะที่ชาวติ๊กต็อกแชร์คลิปพร้อมข้อความไม่ว่าจะเป็นภาพแห่งความประทับใจพ่อแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่วยกันขายของทำมาหากินช่วยลูกน่ารักค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเจอกันในรอบ 24 ปีก็มีเขินกลางไลฟ์เป็นต้นค่ะ